หนังสือปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวัน หนังสือที่จะทำให้คุณลดน้ำตาลอย่างถูกวิธีและยั่งยืนและสามารถลดการใช้ยาลงมาได้ คุณจะกินอิ่มทุกวันแบบไม่ต้องอด และก็ไม่ต้องงดอาหารจานโปรดมากจนเกินไป คุณอาจจะเคยเชื่อว่าเป็นเบาหวานจะต้องใช้ยาไปตลอดชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วนะตอนนี้นะคะมีวิธีการรักษาแบบใหม่โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาไปตลอด ด้วย สาม ขั้นตอนปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวันที่ทำได้แบบง่ายๆ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง คุณจะต้องรู้จักสารอาหารและปรับอาหารในชีวิตประจำวันของคุณ ให้เหมาะสมและมีความเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ซึ่งคุณจะได้เทคนิคไม่ต้องอดอาหารทุกอย่างให้ทรมาน คุณจะมีความรู้ในการทานมากขึ้น อิ่มท้องแต่น้ำตาลลดลงเรื่อยๆ ข้อ สอง คุณจะต้องปรับเวลาในการทานอาหารนะคะ เพื่อปล่อยให้ร่างกายเนี่ยได้มีเวลาในการเผาผลาญน้ำตาลที่เป็นส่วนเกินออกไป ซึ่งคนที่ทำงานหรือทานอาหารทั้งเป็นเวลาแล้วก็ไม่เป็นเวลาเนี่ยก็สามารถปรับได้นะคะ เพียงแค่คุณรู้หลักการที่ถูกต้อง ข้อ สาม รู้จักวิธีในการซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูระบบเผาผลาญของร่างกายของคุณ ซึ่งก็คือการซ่อมกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นั่นเอง กล้ามเนื้อเนี่ยเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานที่จะช่วยเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินออกไป เริ่มต้นเพียงแค่ออกกำลังด้วยท่าง่ายๆนะคะ แค่ สิบ นาทีเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถทำได้ บางคนพยายามสรรหาตัวช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเสริมที่เขาว่าดีที่เขาว่าช่วยลดน้ำตาลกันนะคะ มาใช้ แต่สุดท้ายแล้วนั่นคือเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุเพียงเท่านั้น แต่ไม่ได้รักษาที่สาเหตุที่แท้จริงของโรค นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณลดน้ำตาลไม่สำเร็จแถมบางครั้งเนี่ยถูกปรับยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีให้คุณไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แต่หมอปอเขียนวิธีการปฏิบัติให้เลยว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณควรจะต้องทำอะไรบ้าง เมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จนจบนะคะ คุณจะเข้าใจเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมคุณถึงลดน้ำตาลไม่สำเร็จ แล้ววิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยคุณควรจะต้องทำอะไร ความรู้จากหนังสือปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวันถูกพิสูจน์มาแล้วนะคะ กว่าคนไข้ สามร้อย คนในความดูแลของหมอปอ และจากคุณผู้อ่านกว่า ห้าพัน คนนะคะ ที่ได้รับหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว จนเกิดผลลัพธ์มากมายที่พิสูจน์ได้แล้วว่าการลดน้ำตาลที่สาเหตุของโรคอย่างยั่งยืนนั้นมีอยู่และทำได้จริง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงคุ้มค่าที่ราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณจะได้รับโบนัสพิเศษไปเลย สาม อย่างด้วยกัน โบนัสที่ หนึ่ง เฉพาะคุณที่เห็นคลิปวิดีโอและสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้เท่านั้น คุณจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าหนังสือนะคะ ชำระเพียงราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท โบนัสที่ สอง เฉพาะคุณที่ชำระเงินก่อนนะคะ คุณจะได้รับสิทธิ์จัดส่งฟรีทุกที่ทั่วไทย โดยขนส่งเอกชนนะคะ รอรับหนังสืออย่างรวดเร็วภายใน สองถึงสี่ วัน และ สาม โบนัสพิเศษสุดๆ คุณจะได้รับไปเลยคลิปวิดีโอสรุปหนังสือปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม ให้คุณเริ่มศึกษาและลดน้ำตาลได้เลย มูลค่า หนึ่งพั พันเก้าร้อย บาท เฉพาะคุณที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ คุณจะได้รับโบนัสทั้งหมดนี้ไปเลยหากว่าคุณเบื่อกับวิธีการรักษาแบบเดิมๆ และไม่อยากลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอีกแล้ว คุณอยากจะกลับมามีสุขภาพดีเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเป็นกำๆไปตลอดชีวิต หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นทางออกให้กับคุณ สั่งซื้อหนังสือได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณคลิกปุ่มด้านล่างนี้และติดต่อทีมงานได้เลยค่ะ